พาเพื่อนๆมาดูมะละกอ ที่นางทำคลิปเป็นคลิปแรกคือคลิปแยกเพศมะละกอค่ะเพื่อนๆ ก็ได้ออกมา ผลงานก็เกือบจะ 100% เลยนะคะ 99% ค่ะที่เป็นกระเทยค่ะเพื่อนๆ นางแยกเพศมะละกอเลือกแต่เพศกระเทยค่ะ มีผิดพลาดอยู่หนึ่งต้นเป็นตัวผู้ซึ่งเอาออกไปแล้วที่ตรงนี้นะคะ นางแบ่งนางจัดสรรให้ลูกจัดการได้1 ปีแล้วค่ะ พื้นที่ออกมาเลยสะอาดโล่งอย่างที่เห็นค่ะ ถ้าเป็นของนางเองก็เดินไปก็เสียวไปนะคะ กลัวงูค่ะ โอ้เนี่ยมาปลูกใหม่ปลูกแซมที่ตายนะคะ เป็นตัวเมียพอหลังจากที่นางคัดแยกนะคะ แล้วล็อตต่อไปที่นางคัดแยกเพศไว้ มันตายค่ะ แล้วนางก็ล็อตต่อไปนางก็เลยจับใส่จับใส่ก็กลายเป็นว่าตัวเมียเยอะค่ะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนั้นนางไม่แยกเพศนะคะ ลูกก็เอามาปลูก เป็นตัวเมียเยอะเลยค่ะ แต่ที่นางคัดพันธุ์ส่วนใหญ่ จะเป็นกระเทยค่ะเพื่อนๆ จะออกมาเป็นกระเทยค่ะต้นนี้ก็กระเทย นี่เป็นพันธุ์เดียวกับ ส่วนใหญ่นางจะเน้นพันธุ์นั้นที่ล้มไปนะคะ ที่ล้มไป เพราะว่าเขาหวานมาก นางก็เลยเจาะจงเลือกเอาแต่เขา เดี๋ยวนะคะ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไม่ทราบชื่อค่ะเพื่อนๆ พอทราบไหมคะ พอบอกนางได้ไหมว่าเป็นพันธุ์อะไร รู้อย่างเดียวว่าคุณหวานมาก คุณหวานเกินใครๆค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อุ๊ย อุ๊ย กล้วยไข่ เอ๊ะ มุมนี้มันค่อนข้างจะมืดๆ ทำไมมันมืดๆจัง เนี่ยค่ะ กล้วยไข่ โอ้โห อ๋อ รู้แล้ว กล้วยไข่ก็สวยงามดีค่ะ แปลงนี้ก็ บ้านนางจะมีอยู่3 ไร่ค่ะเพื่อนๆ นางก็แบ่งให้ลูก นางมีลูก2 คน นางก็แบ่งเกือบครึ่งนะคะ หลังบ้านที่เป็นสวนนี้ก็จะเยอะหน่อย ก็จะให้ลูกชายเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาดูแล ก็อาจจะ เกือบ2 ไร่อะค่ะ ของนางที่เป็นที่อยู่ของนาง ซึ่งเป็นส่วนของลูกสาวก็ อยู่ไร่กว่าๆค่ะซึ่งและนางก็ทำสวนผสมผสานค่ะ ปลูกพริกปลูกมะเขืออย่างที่เห็นนะคะ ลูกกับลูกสะใภ้ก็ มาปลูกฟักทองไว้ด้วย <laughs> เขาก็จะปลูกฟักทองปลูกบวบไว้ให้นางไปขายค่ะ แล้วเขาก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้นางด้วยค่ะ เพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ ที่นางคัดสายพันธุ์คัดเพศไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็ ระหว่างลูกถึงตัวนางนี่ก็เขาก็ประมาณเอวขึ้นมา เอว ถึงหน้าอกอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ไม่สูงมากค่ะ ถ้าสมบูรณ์เขาก็จะให้ลูกเร็วอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้านางปลูกทีไรนะคะ นู่นค่ะ <laughs> สูงปี๊ด ต้นกระติ๊ดเดียว <laughs> นางมีฝีมือในการทำให้ลูกไม่งามได้ <laughs> ของดีๆนางก็ทำให้เสียหมด เพราะว่า นางทำความสะอาดได้ไม่ดีพอค่ะ กล้วยน้ำว้า หรือก็จะตัดได้แล้วค่ะ นี่ต้นเล็กนิดเดียวแต่มีลูกแล้วค่ะ เพื่อนเห็นชัดไหมคะ โอ้นี่ฟักทอง อ๋อเขาแอบมาปลูกฟักทองไว้ตรงนี้ไม่น่าเขาเฉย <laughs> นี่ค่ะต้นใหญ่ ต้นนี้ยังไม่มีลูกแต่มี ดอกเต็มเลยค่ะ ก็จะมีกล้วยเล็บมือนางผสมนะคะ แล้วก็กล้วยไข่ มะละกอ นางก็จะชอบเด็ดใบทิ้งนะคะ นี่ค่ะ เสียดายเขาผ่านแล้งมาเยอะมาก รุ่นที่ไม่ได้คัดนะคะเพื่อนๆกลับกลายเป็น ตัวเมียซะเยอะค่ะ อย่างเช่นต้นนี้ ไม่ได้คัดพันธุ์ก็กลายเป็นตัวเมียซะ แล้วก็แถวอีกแถวหนึ่งเนี่ย เปรียบเทียบกันเลยค่ะ ตัวเมียจะเยอะมาก นางไม่ได้คัดนะคะ ตัวที่นางคัดไว้มันก็ตาย เยอะค่ะ ลูกเขาก็เลย เห็นเขาก็เลยเอามาปลูกเอามาแซะๆมาปลูกมันก็ได้อย่างที่เห็นค่ะ ตัวเมียเยอะเลยค่ะ แต่ที่นี่ ถึงเป็นตัวเมีย เราก็ขายได้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าเราขายปลีกเนาะเราไม่ได้ขายส่ง แต่สรุปแล้ว การแยกเพศมะละกอที่นางทำไว้ นางว่ามันได้ผลค่ะ 99% 98% อย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีหลงมา เอ้ยไม่ใช่นี่เนาะ มัน 99% เลยค่ะ เพราะว่ามันมีตัวผู้หลงตัวผู้หลงมาแค่ตัวเดียวที่เหลือที่เอามาเสริมเนี่ยเป็นตัวเมียเนี่ย เพราะว่า พันธุ์ไม่ได้คัดทีหลัง ทีหลังก็ไม่ค่อยได้คัดค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ <laughs> สวยดี เดี๋ยวนางก็จะได้ขายแล้ว นางก็จะขุดร่องน้ำนะคะ เพราะว่าที่ขุดร่องน้ำหน่อยๆนี้เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นทุ่งนาค่ะเพื่อนๆ ถ้าฝนตกหนักๆนะคะ เขาก็จะแฉะไปถึงพืชค่ะถึงต้นไม้ของเรา นางก็ต้องขุดร่องไว้ เพื่อให้น้ำลงไปเพื่อให้พืชเราสะเด็ดน้ำค่ะ ก็ จะเป็นร่องเลยค่ะเป็นระยะลูกก็ปลูก มะพร้าว มะละกอ กล้วย อย่างที่เห็นค่ะ พืชล่างก็ตอนนี้เขาก็แซม ด้วย ฟักทองค่ะเพื่อนๆ แต่พันธุ์นี้สิคะเพื่อนๆค่ะนางสงสัย <laughs> มันพันธุ์เป็นพันธุ์อะไรอีกแล้ว นางเองเป็นคนชอบถ้าไปได้ไปห้างใหญ่นะคะ ปีที่แล้วนางได้มีโอกาสไปห้างใหญ่อะเนาะ <laughs> ก็ซื้อมะละกอเอาแดงเอาที่เป็นลูก สุกๆมานะคะ ค่อนข้างจะแพงค่ะ ต่อลูกนี่แบบเหยียบร้อยเลยค่ะ นางก็เอามานะคะ แล้วนางก็ เอามาแกะตากค่ะ แล้วนางก็เพาะพันธุ์ออกมา พันธุ์ออกมานางก็จะไม่คุ้นเคยค่ะ มันก็ได้อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ใบสวยจังเลยเพื่อนๆเฮ้ย ก้านก็สวยดีค่ะ สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ ลูกลักษณะยาวค่ะ นี่เขาเรียกเรดหรือเปล่าคะ Red Lady หรือเปล่าคะ ตอนที่นางไปซื้อนางก็ประมาณว่านางก็พยายามเลือก Red Lady มานะคะ เพราะว่าฮอลแลนด์บ้านนางมีอยู่แล้วค่ะ ฮอลแลนด์กับ Red Lady เนี่ยหน้าตาจะคล้ายกันค่ะ แต่นางว่า นางก็ไม่เคยปลูก Red Lady ค่ะเพื่อนๆ นางเดาว่ามันจะเป็นอะไรเนาะ Red Lady หรือเปล่า ไม่มั่นใจค่ะ เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกก้านเป็นสีม่วง เพื่อนๆคนไหนรู้จัก แนะนางด้วยนะคะ ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรค่ะ สิ่งไหนออกดอกไหนบานนางก็จะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งนั้นเลยค่ะ รักเพื่อนๆค่ะ